พากันมาอยู่นี่ได้จั่งใด มาอยู่ไกลแท้
โตแต่ก่อนบัวลานพุ่นแต่ก็ปู่ย่าตานายพุ่น
รุ่นพ่อรุ่นแม่ปู่ย่าตายายเป็นจั่งใด
อืม
เมืองไทยมันแตกมันตื่นแล้วก็เพิ่นมาเลยหนีขึ้นมากันทั้งพี่มาเพี่ก็มาตกลูกได้ลูกได้เมียก็เลยได้เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นอยู่ก็เลยอยู่ทางเขตพม่าก็เลยมาตั้งกลุ่มลาวอยู่บ้านลาว
อืมแม่น เออ อืม เป็นลูกเป็นหลาน เออเป็นลาวอยู่เลยแหละ
สซาดเนี่ยพม่าก็บ่แม่นไทยก็บ่แม่น
อืม แถไทยก็บ่แม่น
จ้ะ
ลาวสิๆแล้ว
ลาวชิดๆล่ะอันเนี้ย
อา เว้าลาว
เออเว้าลาวสิๆแล้วพระพีนี้เนี่ยได้เฮ็ดธรรมะมาคอต่อแขนเอิ้นเข้าเอิ้นขวัญธรรมดาพระพีนี้ลาวเฮาก็พระพีนี้
เออลาวชิดๆแหละ อืม เออ อืม
คือกัน
ลาวเฮานี่ละ
อืมลาว
คือกันหมด
หนังสือลาวนี่ละ
เขานะ อืม
เรียนหนังสือลาวหนังสือเนี่ยนี่
จ้ะ
เรียนหนังสือลาวนี่แหละ
ได้ไทยนี่แหละ
อ๋อ เรียนหนังสือลาวนำ
หนังสือเออหนังสือลาวทั้งนั้นน่ะ
เออหนังสือลาวหนังสือไทยนี่แหละ
อ๋อ
หนังสือไทยบ่แม่นก็หนังสือลาว
หนังสือลาวอ๋อ
หนังสือไทยก็มีคนเรียนก็เรียนหนังสือไทยอ่ะ
หนังสือลาวเขาก็ที่เรียนเขาก็เรียน
อ๋อ
บางทีก็ไปอยู่เมืองไทยก็ไปอยู่
เออ เอออยู่
อืม
แต่ว่าพม่าเนี่ยมันบ่ใครลงกันดอก
อื
เออ บ่ลงดอก
แต่ว่าเราไปทางประเทศเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ซ้ำว่าพม่า
ม อ๋อ แม่นแม่น
<laughs>
แม่นค่ะแม่น
โดนอีก
ว่า
แม่น
อืม
มันว่าเขาแจ้งถึงที่ถอดถอนแท้ก็จะบ่มีปัญหาดอกมันก็ทั้งปีทั้งฝ่ายมันแจ้งบ่ได้เบิดน่ะติ
อ๋อ อืม
อืม
แม่น อ๋อ
เมียงจันทน์พวกคนคนคนฮู้ก็เพิ่นมันลาวพ่อแม่พุ่นมันเป็น
มาจากเวียงจันทน์เลยบ่ค่ะ หรือจั่งใด
พ่อแม่นี่มันเป็นคนเวียงจันทน์มึงดูปู่ย่าตานายเนี่ยคนเวียงจันทน์สมัยเวียงจันทน์แตกอ่ะ
อ๋อ
อืม
เออตั้งแต่พูนมันมา
อ๋อสมัยเวียงจันทน์แตก
เออ
อืมจำ
ร้อยปีรุ่น
พูดมั้ง
เออ
ปู่ย่าตายายอพยพมาเนาะ
อืมอืม
เออ พู้นแหล้ว
คนดีๆดีๆคนฮู้มีปัญญาปัญญาคนฮู้หนังสือหนังหาเทิงนั่นน่ะมา
อ๋อเวียงจันทน์
อืม
อยู่ทางเที่ยมาเป็นพระเป็นอาจารย์มา
เวียงจันทน์แตก จ้ะ
แปลงบ้านแปลงซองบอลละเก้าหลังสิบหลังก็เลยเกิดแม่แพ้ลูกอยู่ตามมันเนี่ย
ก็บ่นี่แหละ
เออนั่นน่ะก็เลย
อ๋อ
แม่แพร่ลูกกันอยู่นี่แหล้ว
สัญชาติลาว
อืม แต่หลายเทิงหลาย
อืม
อืมลาวมันลาว
หมู่บ้านเนาะพากันแสดงว่าพากันมาหลายอยู่เดะเนาะเนาะ
เออ
อืม
เออ หลายอยู่
แต่เพิ่นมาแท้บ่หลายดอ
เออ
อืมแต่เออแต่มาทำอิฐมันบ่หลายแล้ว
กเด้อฟังปุญญาเพิ่นว่าเนี่ย เพิ่นแล่นตายนะ
อ๋อ
เออและตายนี่
อ๋อ
แล่นอุปยกแล่นตายนะแล่นสงคราม
และตายนะ ก็บ่หลายนะ
อืม
แล่นทหารนะ
อืม และ
อ๋อ
เออแล่นตายมา
ทหาร
ๆ แม่นแต่มา
อืม
คือบ่หลาย แต่ก็มาแพร่กันอยู่นี่
มาแพ้กันนะ
เออออกมาแพร่มานี่
การยังการได้ครับ
นั่นมา
คนผสมผสมเพิงมากับลูกมึงหลานเลนก็ยังว่านะเดี๋ยวว่ามันหลายเป็นร้อยสองร้อยปีเนาะ
เออ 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 มันหลายนะ
จ้ะ
แม่หนึ่งแม่หนึ่งก็บ่น้อยเนี่ยที่ว่า
เออ
อา แม่นสมัยก่อน
แม่นี่ก็บ่น้อยแล้วนะ
อืม
แม่นี่ก็หลาย
เออมันมาอย่างสิ
เออ
อ๋อ ๆ ๆ
ประวัติเพิ่นประวัติเวียงจันทน์ประวัติเวียงไทยอย่างว่าคนก่อนเพิ่นฮู้น่ะดิ
อืม
จ้ะ
อืม
โอ้
เพิ่นก็แต่ก่อน
อายุเท่าใดแล้วคะตา อายุ ล เท่าใดแล้ว จ้ะ
มันแปเอ่อเจ็ดสิบเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเขาแล้ว
อ๋อ เจ็ดสิบหก แล้ว พ่อใหญ่ล่ะ
นี่เด้
อืม
เท่ากันบ่
บ่ทอดอก
บ่ ๆ ดอก
นี่สิแก่เลยอ่อน
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบปลายแล้ว
เจ็ด เจ็ดสิบปลาย
เจ็ดสิบไป
อืมเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า
อ๋อ จ้ะ
เจ็ดสิบห้า
อ๋อ ก็ยังงงว่า อ้าว มีหมู่บ้านลาวอยู่ในพม่า
อืม
นี่ประวัติปลาดอกสองแค่บ้านไม้ลาวเนี่ยลาวทั้งนั้นน่ะ
เอ๊ะ ปลาดอกปลาหวาย
อ๋อ
สองแคมานี่นะ
จ้ะ
อืม
ลาวหมู่เฮานี่มันบ่แม่นลาวจังซั่นมันเป็นลาวสตันลาวอย่างเวียงจันทน์
ลาวจากเวียงจันทน์
อืม
ลาวเนี่ยพวกกับเวียงจันทน์เนี่ยมันมีลาวหลายลาวลาวมันก็มีหลายยี่ห้อหลาย
อ๋อ
อืม
อย่างเนาะ
จ้ะแม่น
หลาย